อ๋อ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ค่อยได้อยู่น่ะตลาดลือไส้เมืองไส้แขวงอุดมไส้ มาหายางลิ้นพี่น้องเอ้ยบ่ได้จะซื้อเพราะเพราะว่าทรงนี้รู้สึกว่าเครื่องของมันแพงมันแพงเท่ากับมาหายางลิ้นได้ซื้อเนาะ อันน่ะคือสิบ่ได้ซื้อพี่เลยเดี๋ยวล่อๆเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยตัวเลอมันทื่อทื่อเจอแล้วกะถ้าละว่าราคา ตัวเลอมันทื่อราคาพอฟังกะสิซื้ออยู่ถ้าว่ามันราคาแพงก็บ่ได้ซื้อเพราะว่าสู้ทรงนี้วิกฤตแพงอะไรขนาดแต่กะมายางลิ้น หานขายโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยหานขายโทรศัพท์ โทรศัพท์แต่ละรุ่นคือสีนะ แพงแพงบ่แม่นของพอด้ามทุกมือนี่พี่น้องเอ้ย ร้านขายโทรศัพท์ซัมซุงโอ้โห
แบบอันว่าเนี้ยติดสบายมัน
โอ้กล้องมันใหญ่คักเนาะ เอ ห้าสาม พอเลอแล้วเดี๋ยวนี้นะ เอ ห้าสาม
เก้าล้านปลาย
เก้าล้านฝ่ายทรงอนาเปิดตัวไม่ไม่พอใด
เปิดตัวมันไหมนี่ตอนนั้นจะเป็นหกล้านปลาย
เออทรงนี้มันเงินกีบเฮาอ่อนแห้ง เก้าล้านฝ่ายโอ้งามดีเนาะ เอ ห้าสาม ตัวนี้เป็น เอ เจ็ดสาม ป้าตัวพี่น้องบักกล้องมันบักใหญ่ๆบักโหดๆ อ่า ปาน เอส เลย S บ่มีเนาะ มีแต่ A อ่าพี่น้องเอ้ยเข้ายางเข้ามาทางในก็ป้อจะรู้สึกว่าร้านขาย โทรศัพท์หลายหลาย โทรศัพท์ โอ้บักงามโทรศัพท์
อยากได้หยังบ่อ้าย
ยางลิ้นก่อน
โดยถามได้เด้อมักรุ่นใดถาม
ป้อตัวเอสนี่นะ โอ้สองอัลตร้า สองห้าหก
โดย
โตห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งสองเท่าเลยเดือนนี้
เอ ห้าสองน่ะยังมีเนาะแก้ว
บ่ตัวนี่นี่สองอัลตร้าที่มีความจำห้าร้อยสิบสอง
ห้าร้อยสิบสองเด้
อ๋อ
หั่นนะ
แปดลูกขาดหนึ่งสอง
ห้าร้อยสิบสองบ่มีเลยเนาะ
เออ
มีมีแต่สองห้าหกแล้วอ้าย
ถ้าว่าเป็นเงินเหรียญก็ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์
โดย
โอ
เงินเหรียญอ่า
้ ช่วงนี้เงินน่ะนะเงินเฮาอ่อนขาแห้งพี่น้องเอ้ยเป็นเงินกีบเฮาก็ยี่สิบหกล้านเก้าแสนเก้าสิบเก้าพันกีบ
โดย
<laughs> เอส สอง สองพาร์ท iPhone ก็มี อยู่ชั้นสอง ขายเสื้อผ้ากระเป๋าเกิบโอ้อยู่ชั้นสองก็มีขายเสื้อผ้ากระเป๋าขายเกิบ เดี๋ยวเฮาสินะขึ้นเลาะยางลิ้นอยู่นะชั้นสองก่อนพี่น้องเอ้ย อยู่ชั้นสองก่อน อยู่ชั้นสองขายเสื้อผ้าขายเกิบ เสื้อผ้าหน้าแพร
อืมอันนี้เป็นการ
ถามราคาเฮาก็ตื่นไปนำพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันขึ้นแห้งเคิงทุกมื้อนี่
ขึ้นย้อนเงิน
เออ
ต่างประเทศขึ้นหลาย เดี๋ยวนี้บ่สั่งสิเฮ็ดเลยแม่ค้าก็ยังตื้น
ทรง <laughs>
ภาครัฐนี่
ทรงแบบนี้นี่โตเท่าเลอซะแบบนี้นี่
ส่งไปนี่สองแสนห้า
เออ โอ้ คนละนะขึ้นขึ้นแห้งกันเลยเนาะ
ก็บ่ได้ขึ้นนะ
เออ
<laughs> ก็ยัง
ถ้ามาเทียบใส่เงินบาทก็
โอ้
เท่าใด
ย
สี่ร้อยปลายเนาะ สี่ร้อยกว่าบาทก็ธรรมดาเนาะ
ก็ยังคือเก่าอันนั้นน่ะ เพราะว่ามันเป็นส่งรุ่นเก่าแล้วขายออก
เออ
ถามเมื่อกี้นี่ คันที่ขายเดี๋ยวนี้นี่ฮอดสามแสนปลายแล้วซื้อมา
เออถ้าว่าเราซื้อมาเดี๋ยวนี้นี่เนาะ
นั่นแหละ
ถ้าว่าเทียบใส่ราคาทุกมื้อนี่ <laughs>
ภาครัฐนี่ก็ดีช่วยประชาชนช่วยแม่ค้าชาวขายโอ้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้อันค่าเช่านี่
ค่าเช่าแพงบ่ครับเขาจะนี่เป็นเดือนบ่
แพงโอ้เขาไล่เป็น ไล่เป็นเงินดอลลาร์หกเดือนแล้วเขา
โอ้ อย่าว่าเพิ่นไล่เป็นเงินกีบบ่แม่นเนาะ
อืม
เออ เพิ่นไล่เป็นตามเม็ดอีกแล้วเนาะ
นั่นแหละ หนักหน่วง
เออ <laughs>
คันสิโหบเครื่องไปอยู่เรือนก็บ่สั่งเขาเมื่อย
อืม
พากันนั่งเมื่อยซึ้งอยู่เดี๋ยวนี้น่ะพูดแนวคิด
ถ้าเทียบใส่ปีนี้กับปีกายนี่ตัวเลิศได้ขายก็กัน
โอ้ปีกายโอ้
เออ
ปีอันบ่ ตั้งบ่มีโควิดก็ยังไคหน่อยหนึ่งเออ
เออ
มีโควิดแล้วบ่มีดองบ่มีงานก็เครื่องเขาก็บ่มาซื้ออะ
เนาะบ่มีงานดองงานสร้างสรรค์งานกินเลี้ยงหยังเขาก็บ่ซื้อเสื้อซื้อสูทอิหยัง
ก็อันตลาดนัดก็มาตลอดแน่
เออ
คันบ่มีดองคันบ่มีโควิดเนี่ยตลาดนัดมา อันนี้อยู่แคมทางเลย
<laughs>
เอาแต่คนต่างประเทศมาอยู่
เออ
เวียดนี่ส่วนหลาย เขามาตั้งเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเลยแต่ละบ้าน
ส่วนหลายก็เวียด ติดเขาเจ้า อยู่ตามตามแคมทางเข้าบ้านน่ะเนาะ
แม่นแล้วเขาขายถูก
เออ
เขาไปเอามาเองบัดเฮาล่ะอยู่นี่สั่ง
<laughs>
อันใดก็ดีเสียโอ๊ยบ่สั่งเว้าเลย
อือเอามันๆเด้อ
เจ้า
<laughs>
คืออันเสียงปากโคศก
<laughs> ซองกันนะ KTV แม่โวย
เนี่ยแล้ว มาฮอดอุดมไซแล้วเนาะ
<laughs> โดย <laughs> มาหาเลาะลินก่อนบ่ได้ซื้อหยังดอกมาหาเลาะเบิ่งซื่อๆ
ปรับปรุงเงินเงินต่างประเทศสวยแด้
<laughs> อันนี้สุดส้นเผาสุดส้นเผาเนี่ยโอ้ซื้อสุดส้นเผาบ่พอ
เออ
เออเผาอย่างพอนะ
ไป พอก็หมู
ฮะ
เผากะมุบ่
ปอกหมูโอ้
โอ้กินข้าวว่าจังไดกินข้าว
เออ
บ่ภาษากะมุกินข้าวว่าแนวใดวะ
กินข้าวเพื่อมา
เบอะ
เพื่อมา
เพิ่มมาบ่หรือเบอะ
เออเพื่อมา
มาก้นละไทย
เออ
<laughs> เออ
เอออยู่บ้านไหนพ่ออยู่บ้านไหน
ตาตะแล
อยู่ตะแล่พุ่นน่ะเมืองหุ่น
เออ เออเมืองหุ่นแขวงอุดมไชคือกันแต่ว่ามันเมืองเมืองหุ่นมันตาตะแล
ป่า ตมาไกลแท้ มาเฮ็ดหยังคือมาไกลแท้
อ๋อมายามลูก
โอ้พ่อว่าอยู่ตลาดเมืองหุ่นกับบักใหญ่หนึงซิดอก
อ๋อ
ก่อนเป็นพระตะกี้ที่
เออ
เออ
อยู่บ้านตาตะแล่เลย
เออตาตะแล
โอ้
อ่า
ก่อนตะกี้
เฮาเคยไปอยู่เฮา
เจอเราอย่างนั้น
เฮาเคยไปเมื่อเดือนสองอะไรตาตะแล่บ่มีน้ำไปมื้อนั้นน่ะน้ำบ่มีน้ำหน่อยนึงป้าแต่เฮาว่า
เออ เนาะ อ๋อ ลูกก็เคยมา
มาแล้วเฮาเคยไปแล้วตะแล่
น่ะ เออ
เออ
ยามนี้น้ำหลายบ่พ่อ
โอ้ยำนี้น้ำลายโอ้ยำนี้ต่อตอนตอนนั้นหน้าเนี่ย
โอ้เต็มเต็มแล้วบ่ตาดนะน้ำตกตาดเต็มแล้วบ่
เอออันนั้นเจ็ดอันแปดอันเก้าอันสิบปลาเท่า
เอ
มักลายลายมักงามงาม
อ ไปได้อยู่บ่พอรถ
ไหน ยันมัน
รถจักรนี่ไปได้บ่
ไหน
บ่แม่นรถบีบากคุณบ่ไปนะ
คนเฮาไปตลอด
เออ
ดีก็ไปวันนี้ก็ไปไปตลอดเออ
<laughs> ส่วนหลายรถซิ่งเนี่ยไปเนาะ
เออ รถซิ่งรถแต้น
รถซิ่งนี่เพิ่นไปง่าย
โอ้นั่นแม่ใส่นกไหม
รถน้ำไปก็ไหน
เออ
นี่พ้นตกอยากมื่นทางนะมัน
<laughs> มันมึน
เล่นลิกนะ
เออ
อ่ามันเป็น
เดี๋ยวมันก็มุนเลยตะกี้เดี๋ยว
ทางขึ้นจากสวนกล้วยขึ้นไปนะบ้านนั้นนะป๊อตะมึนนี่เลย
โอ้แม่แหละแม่แหละ อ่า
ลูกกับเขา
บางคนก็ประทานมาเถอะ
เออ
เออเมืองตานั่น บางคนก็มาตลอด
เออ
ก็มีอ่าแค่แค่น้ำไฟ
เฮ็ดบักมักเดยบ่ปีนี้เฮ็ดบ่สาลี่เฮ็ดหลายบ่ปีนี้
มันเนื้อทางนะ
โดย
เออ
ปลูกสาลี่ปลูกมักเดือยหลายบ่
เออบุกสลีมาเนี่ยมันปุ๊
เออปลูกแต่สาลี่เนาะ
มันปุ๊กตัวสลีแหละ
เออ
บุกสลีให้ได้เข้า
เออ
อ่าทักซองชนิดนั้นเฮ็ด
เอาลองมึงดูงามอยู่หั่นน่ะ
มีสิ้นนั่น
เฮ็ดลายมันก็ยุ่ง
<laughs>
เฮ็ด
โตเท่าเลอส่ำนั้นนี่
แม่นั่นมาทีละทีสนุก
อ่า มันบ่เป็นแนะเด้
แม่เดี๋ยวเรามาแน่นั่นกี่เลยก็จับก่อน
บ่ต้องย้านว่าสินอันบ่ย้านว่าน้อยนะมันใหญ่แล้ว
<laughs> ซื้อให้แม่บ่หรือสิซื้อให้เจ้า
เสื้อแมว
โอ้เอาลองมึงดูแม่ลมอยู่บ่
อันนี้ก็มัน
น้อยโพดหรือใหญ่โพด
อันนี้ก็มันลูกกกพ่อเนาะตัวนี้
โอ้ลูกกก
เออลูกกกเลย
ฮะโอ้เขาคิดว่าเมียเสียบ่แม่น <laughs>
แมวแม่
ลูกกก
โอ้นี่ได้สาลูก
อันนี้ก็มันล้านเนาะลูกนี้เออ้
โอ้หลานโอ
พวกมันก็ไปเมืองอันคิวรถอันไฟอันน่ะ
เออเฮ็ดเวียกอยู่นำรถไฟ
ผัวไป
บ่
ฮะ
บ่แม่
แม่น
โอ้
ว่าเพิ่น เอาไปมา
เอาลองเบิ่งเออ
อ่า
เดงามแล้ววันนี้นะเออนุ่งไป
นี่งาม
อืม
ดองไปงานเออ
เออแม่นนะ
แม่น
โอ้
ยามเวลากินดองกินแก้วอันน่ะกินดองกินงานนั่นอ่าถือตัวนี้ไป
<laughs>
โอเคเซแมว
ยังอยู่บ่งานดองอยู่บ้านเฮาหมดแล้วเนาะ
บ่บ่มีแล้วยามนี้ <laughs> อ๋อ
เอ อเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนหมดละ
อ๋อเฮ็ดแต่ส่วน
ตัวเท่าใดวะตัวนี้นะ
ครับ นั่นก็ขายแม่ก็ส่งเสียง
สองแสนเอ
อ่าทางท่านสุรไทยอ๋อ
อ
ค่อยขอเส้นหก
อ่า
สองแสนสามสิบบ่เท่าใด
กะว่ากำเดียวอ่ะ
บ่ขอเส้นหกบ่มีเงิน
โอ้สองแสนล่ะ
<laughs> อ่าบ่ก็เงิน
ต่อนะเพิ่นแสนหก
เออ
เออแม่นก็ได้
เออเพิ่นก็ลดให้เนี่ยใจดีเลยแม่ค้าเฮา
อ๋อ
ไปเจบี
ก็เด้
อืม
ได้ไหม
ก็ไว้เนี่ย <laughs> อ๋อ
<laughs> เพิ่นลดเพิ่นลดให้ตั้งสี่สิบพันป่า ดีเลยดีเลย
ก็ไว้เนี่ยกันดนมันมีบ่เอาโอ้
เออ
<laughs> กันมีบ่เอาก็บ่ขายเนาะ
ทุกสิ่งทุกอย่างราคามันสิแพง
อืมนี่แหละ
ช่วงนี้ก็
แม่นเงินยังก็ขึ้น
อืม
แสนหกนี่ก็
อ่า
ประมาณ ประมาณสามร้อยบาท ถ้าว่าเทียบเป็นเงินบาท
อืม
<laughs> สามร้อยกว่าบาทนี่ ซื้อสุดให้แม่พร้อม ดีหลายดีหลายบาทนี้
ไปกันนะพี่
โอ้หานขายเสื้อผ้าหลายหลายนี่เนาะ
อ่า บ้านลูกเนี่ยมันมันบ้านนี้ที่มันแม่นอ่ะ
ไออยู่แบบนี้นะ
พุ่นเข้ามาจากแขวงสะหวันนะเขตพุ่น
คิวยืแบบ
เนาะ
เออ
โอ้ มันแม่นบ้านนี้เนาะ
<laughs> บ่
บ่แม่น
ขี่รถจักรมาได้นี่แปดเก้ามือ้เพื่อสิฮอดแขวงอุดมไซ
อ่า โอ โธ่ <laughs> จะมันไกลหลายเติบเนาะ
เออ
เอาตาอีกเต็มหมดละ
เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮากะสิโลสันอันน่ะส่งขายเสื้อผ้าหน้าแพร่นี่กะเดี๋ยวเฮาลอดแล้วเฮาเลาะอันน่ะแล้วแถวเทิงเฮาก็สิไปหาย่างเลาะอันน่ะแถวหลุมพี่น้องเอ้ย แถวหลุมอยู่อันน่ะตลาดสันหลุมตลาดอันน่ะลือไส้ เมืองไส้แขวงอุดมไส้ ขายดีบ่
บ่ได้ขายดีเลยยามนี้
<laughs> มันอันน่ะเงินเฟ้อเนาะเอ
เงินเฟ้อเลยขาย เออแล้วก็
อ
มันน่ะเราไปซื้อเงินบาทเอาเงินบาทไปซื้อมาแล้วก็มานี่ เงินเราเขาตกเงินลุกทืน
เออเฮาขายถูกก็บ่ได้บัดนี้เลย
เอออันตราย เออใครใครถือก็บ่ได้ทุนนี่
แม่นเลย
เขาใครแพงบ่มีไฟซื้อ
มื้อนี้เท่าใดหั้นน่ะเงินบาทเทียบใส่เงินกีบเท่าใดมื้อนี้แม่นบ่แม่นหกแสนพุ่นน่ะ
หกแสน อืม
อ๋อ
อันตราย
เพื่อสิเฮาซื้อเงินบาทไปซื้ออันน่ะสินค้ามาขายเนาะ
เออ เขาเป็นคนลาวแล้วก็เงินลาวเขาตกแล้วก็เจ็บหัวหมดประเทศ
โอ้ย
<laughs> เนาะเจ็บหมดประเทศเลย
โอ้
ทั้งประชาชนก็เจ็บ
โอ้ยประชาชน
เจ้านายก็เจ็บท่านเจ้านายเจ็บไปประชาชนเจ็บเบิดทุกคน
เจ็บ เจ็บหัวหมด <laughs> เมื่อยหมด เพราะว่าเขาเคยซื้อห้าพันนี่บาง พัฒนายกตัวอย่างเขาเคยซื้อห้าพันแล้วมันขึ้นฮอตสิบห้าพันอันนี้เนาะ
เออนั่นโอ้
เขาเคยซื้อสิบพันแล้วมันขึ้นฮอตสามสิบพันนี่ป้าตัว
อืมปัญหานี้โอ้ปัญหาประชาชน นอนบ่หลับ
อันตรายเด้อ
อืม <laughs> กินบ่แซ่บเจ้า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 
เอามันมาเด้อ โอ้พี่ลึกพี่น้องไอ้ทรงนี้เงินกีบลาวเฮาอ่อนขาแห้ง แห้งเป็นประวัติศาสตร์เลย เฮาเลาะไปทางเลิกกะสินค้าทุกสิ่งทุกอย่างมันสิเป็นราคาแพงหมดแล้วก็เฮาก็บ่ได้ซื้อพี่เลยนะ เฮาหาเลาะลิ้นได้ซื้อ อ๋อตัวพี่น้องเอ้ยนี่ หานขายเกิบขายส่งนี่เป็นกระเป๋าเป็นซอบโป๊ดตัว มันก็หลายแต่พี่หดปุ้นนะ อ๋อตัว พี่ลึกเดี๋ยวเลยย้างเข้าเบิ่งก่อน อ๋อตัวมีแต่เกิบทั้งหมดอันนี้นะ โอ้ อันนี้ก็เป็นผ้านี่นะ ผ้าออม ผ้าเด็กน้อย เออคนขายส่งขายย่อยขายย่อยก็ขายเนาะ
ยากับใครซึ่งกับใคร
เออขายย่อยได้ขายส่งได้ โอ้ตัว
อย่างวะ
คุณนะ ใหญ่แท้ใหญ่ว่าพี่น้องเอ้ยหานขายเกิบนะ
เป็นเพลง
เป็นซอบเป็นซอบเลย ผ้าอ้อมเด็กน้อยผืนเท่าไหร่
แผ่นหนึ่ง สิบแปด
สิบแปดพันเออสิบแปดพันกีบจักแมตคูณจักแมตเหรอ
บอดแมทอันนี้ใครเป็นเปียง
โอ้
ลามเป็นลาม
ตัวนี้เนาะบ่แม่นกว่าที่แมตตัวนี้นะ แมตปลายพุ่นบ่
ทางนี้ขอทางนี้
เออ ทางนี้ฮอดเลยทางนี้นะ ฮอดได้นี่ไปแนวนี้ทางนี้บ่ฮอดเนาะ เออสิบแปดพัน แล้วตัวพุ่นนะพี่น้องเลย เพ่ที่จะเกี่ยมไปตัดเสื้อผ้าหน้าเพ่ได้นี่
อันนี้แม่นอันนั้นซื่อๆอันยานะอัน ยาหญ้ารีเพย์ซื่อๆ อันนี้ ไปสวนแล้วก็อีแม่กูเก็บมาให้ เติมกิน
ซื้ออย่างอยู่
หาเลาะลิ้นบ่ได้หยังเลยนี่นะ <laughs>
ส่งเสื้อโอ
ธงอันน่ะธงอันตีนตัวที่มันหนาๆได้นี่ซบเท่าใดวะตัวที่มันหนาหนาสุดเลย
ตัวยาวเนาะ
อันน่ะบ่เพลงซ้ำนี้เลยคืบหนึ่งหั้นนะพอ ประมาณนั้นน่ะ เพลงนี้นี่นะเพลงนี้นะ
ตัวตัวนี้
บ่แต่ให้มันหนากว่านี้ตัวนี้มันบาง
ตัวนี้แล้ว
รุ่นหนาหนาสุดเลยบ่มีบ่
อืม
เออ มันน่ะนะเฮาใส่ไปหน่อยเดียวนึงก็มัน มันอันนั้นอันนี้นะ <laughs> มันอยากเปลี่ยนใหม่เลย
อันนี้นะ
หนาสุดบ่ตัวนี้
งาม
อันน่ะ เป็นซบนี่ซบเท่าไหร่แบบนี้
ตัวนี้บ่มีแล้วเป็นกับ
เอ อที่มีแต่เป็นอันเนาะอันนึงเท่าไหร่ซะ
สิบพัน
เออ มันก็บ่น่าปานใดเด้เนาะ
ยังแต่สองอันนี้แล้วบ่มี
เออ
นานแล้วอันนี้น่ะ
หนาสุดแล้วบ่
แม่นแล้วก็ดีแล้วอันนี้
อืม มาเอาสองอันนี้เลย นี่
อืม
โอ้เงิน เปียกแด้ <laughs> ฝนตกนำทาง
เนาะ
อ่าขอบใจขอบใจ
นี่เก็บจะเล่นผ้าหน่อย
อันนี้คือละนะ รถ รถอะนะ คือกันกับรถเฮาไซเลยพี่น้องเลยนี่ <laughs> ความแห้งนี่ อันน่ะร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเอก โอ้ เบิ่งรถสูบพี่น้องเลย สูบบักใหญ่เนี่ย <laughs> เท่ดีๆอยู่ได้พี่น้องเลยเท่เท่ ตอนนี้เฮากะได้ออกมา ทางนอกทางนอกตลาดตลาดลือไส้แขวงเมืองไส้แขวงอุดมไส้พี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้ซื้อพี่โลลายซื้อแต่นะ ถงตีนสองคู่คู่ละสิบพันพอดีเศร้าพันเพราะว่าระยะนี้เป็นระยะน่ะเงินกี้พออ่อนขาอ่อนขาแห้งพี่น้องเอ้ย สินค้าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นราคาหมด อยู่ในตลาดนี่ก็ขึ้นราคาหลายพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ในตลาดแห่งนี้นี่ส่วนหลายจ้านาเป็นอานาเพิ่นส่วนหลายเพิ่นจะขายเคิงอานา ประเภทเสื้อผ้าหน้าแพร่ประเภทนี้นะพี่น้องเอ้ยจ้าบ่มีอานาขายแนวอยู่แนวกินบ่ว่าจะเป็นผักเป็นซีนเป็นปลาแนวนี้นะ จะบ่ได้ขายตามที่เฮาล่อเบิ่งหั้นนะอยู่ตลาดนี้นะ อานาเพิ่นขายอานาผักขายซีนขายปูขายปลานี่ก็เป็นตลาดหนึงอีตลาดอานา หนองแมงดาบอกประเภทนี้หรือว่าตลาดบ้านทินนี่นะ เพิ่นจะไปซื้ออยู่พุ้นแนวอยู่แนวกินนะแต่ก็อยู่นี่แม่นอานาเพิ่นขายเครื่องใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็เป็นเครื่องอานาเสื้อผ้าหน้าแพรแล้วก็เป็นประเภทโทรศัพท์นี่แหละพี่น้อง อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้หรือว่า อี พี นี้นี่เฮาขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจะจบพี่น้องเอ้ยขอขอบเจอขอขอบเจอ